โอเคครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ คลิปนี้นะครับผมก็จะมา awake ผล MAGMA นะครับนะ ผมว่าผมจะ awake คนเดียวเลย แต่ถ้ามีคนมามาช่วยก็ก็ก็ดีอ่ะเออ <laughs> ผมกลัวไฟดับด้วยนะ ตะกี้ดับไปสองรอบแล้ว เสียวมากเสียวมาก ก่อนอื่นนะครับเราต้อง นี่แปลงร่างเป็นพระเลย แล้วก็กินผล MAGMA ครับผม นะ ลงกันเลย อ่า เราห้ามตายนะครับ เราถ้าเราตายปุ๊บนี่ร่างพระเราจะหายเลยนะ
ไม่ลืมเอาโยรุมานะโยรุจะไวกว่านี้ ไม่เป็นไรอิเล็กโตก็ได้ โอเค ทำไมมืดอย่างนี้เนี่ย เราบังคับไม่ได้นะเวลาโดนมัน skill เนี่ยเราบังคับไม่ได้
โอเค เหลือหกนาทีสามสิบแปด สกิล Z ห้าร้อย fragment ชิวๆ โอเค skill ที่สองครับ ใช้ สองร้อย fragment อ่า ไหนลองสิ โอ้โห ยังไม่ได้ awake เลย ยังไม่ได้ <laughs> ยังไม่ได้ฟาร์ม เออ เดี๋ยวค่อยไปฟาร์มนะ awake เสร็จก่อน skill ที่สาม ใช้สามพัน ไอ้สามพัน เหลือหกหมื่นแหละ มาดูกันว่า skill ที่สี่ใช้เท่าไหร่ โอ้โห สี่พัน เริ่มเจ็บแล้ว เริ่มเจ็บแล้ว เออ กว่าจะครบห้า skill โคตรเหนื่อย โอเค มาดู skill สุดท้ายกันนะครับ ว่าใช้กี่ frag ห้าพัน frag เลยนะ โอ้ เหลือห้าหมื่นสาม เออ เหนื่อย อ่า ใช่ เดี๋ยวผมจะเอาไป พี วี พี ด้วยนะ เออ ผมอยากฝึก ฝึก เออ ถุย อยากฝึก พี วี พี ด้วย ตั้งแต่ผมเล่นมานี่ผม พี วี พี ไม่เป็นเลย stat ก็ประมาณนี้นะครับ มันต้องใช้เท่าไหร่อ่ะ หนึ่งร้อยสี่สิบ mastery นะครับ เดี๋ยว โอ้ม โอ้โหย ขึ้นรัวๆ โอเค บอสตายแล้วที ตีโคตรนานเลย อ่า ครบทุก skill สักทีนะผล MAGMA นี่ โอเคครับ ตอนนี้ผมก็ฟาร์มมาร์ทครบทุก skill แล้วนะ เดี๋ยวมารีวิว skill กันก่อน skill แรกนะครับ skill Z นี่ เป็นการต่อยรัวๆนะ ต่อไปครับ skill skill X ขอดูใกล้ๆหน่อย skill X เอ๊ะ อะไรอะ เป็นการพุ่งออกไปนะ พุ่งเฉยๆเหรอ ไม่รู้อะ skill ที่สามครับ skill C เป็นการกำหมัดนะครับ แล้วก็ต่อยไป เฮ้ย เหมือนย้อยด้วยนะ แต่มันค่อนข้างช้า skill V ครับผม เฮ้ย เฮีย เท่จัด ลูฟี่ เหมือนเกียร์สามลูฟี่เลย โอ้โห หน้าจอเป็นสีแดงด้วย ที่โคตรเท่ skill นี้ มาดู skill skill F นะ เป็นการบินนะครับ เฮ้ย มันขี่ตัวอะไรบินสักอย่างเลยอะ ตัวอะไรอะ ขี่หมา หมาแดง โอเคนะ รีวิวครบแล้วก็มาลอง พี วี พี กันหน่อยมา บอกเลยว่าผม พี วี พี กากมากนะ เนี่ยเดี๋ยวรอคนออกมากัน ว่าจะมีคนมาสู้กับผมหรือเปล่า เฮ้ย จะเอาหรือเปล่าคนนี้ มาส่งสัญญาณไว้ก่อน โอเค เหมือนเขาจะเอานะ เอาครับ จัดไปหนึ่งชุด อือหือ โดนหรือเปล่า โดนด้วย อยู่ไหนวะ อือหือ skill ใส่ลมครับผม นี่โดน โดน โอ้ย เกือบครึ่งหลอด โคตรแรง อิเล็กโตอ่ะ อิเล็กโตผมหกร้อยมาเลยนะ เอาอย่างนี้ก็โดนดิครับ อืม เฮ้ย ไม่ตาย เหลือนิดเดียว ยังไง โอ้โห ไม่โดนครับ เฮ้ย จังหวะนี้ เฮ้ย เฮ้ย ตายหรือเปล่า ตายหรือเปล่า อุ้ย ไม่ตาย เขาหนีไปแล้ว ตามครับ เขาจะตายแล้วครับ skill Z โอ้ย ไม่โดน อย่างนี้ก็เรียบร้อย เอาเรื่องอยู่นะ เฮ้ย เฮ้ย คนเดิม คนเดิม เฮ้ย เฮ้ย เลือดผมไม่เต็ม ใจเย็น นี่ครับ มาดิ มาดิ กลัวที่ไหนล่ะ เฮ้ย เขานิ่ง โอ้โห หลบทัน หลบทัน ตกคน อุ้ย อุ้ย จะตาย เขาจะตายนะครับ เขาจะตาย skill ไว้ กดลงพื้น เฮ้ย เล่นนิดเดียว เฮ้ย ไม่ตายได้ไงอ่ะ อย่าเพิ่งหนีครับ อย่าเพิ่งหนี รอผมก่อน ตามครับผม เออ สวนทางผมมา โอ้ย โดน โอ้ ตามเขาไม่ทันแน่เลย โอ้โห ไม่ตายอีกแล้วอะไรอ่ะ เฮ้ย เฮ้ย ทำไมผมไม่ไปอ่ะ เอาติดบั๊กอ่ะ บั๊กเลยแล้ว โอ้ เอ้ย เอ้ย คนนี้ยังไง วิ่งมาทางผม เอาเปิดก่อนเลยแล้วกันนะครับ อือ สู้เปล่า สู้เปล่า เอ้ย เขาแปลงเป็นพระมา เฮ้ย พระมา skill สองครับ กดลงพื้นครับผม เจ็บไปดิ เจ็บไปดิ ปล่อย skill ไป โดนด้วย นี่โดน ตัวใหญ่ๆก็ skill ใส่ง่ายเลยครับ นี่ เปี้ยง โอ้โห ไม่ถูกครับ โดนโดนจังโดนจังเจ็บไปดิ เฮ้ยใครมา อย่าแย่งนะเว้ยตอนนี้ skill ไปครับ skill สอง Electro อุ้ยตายโคตรแรง คนนี้ยังไงต่อครับจะเอาหรือเปล่าจะเอาหรือเปล่า นี่โดนไปดิ อยู่ไหน skill สอง Electro แม่นๆนี่โดนด้วย ทุบพื้นครับนี่โดนอีกแล้ว ไม่แต่เลือดลดเขาน้อยยังวะ เลือดเขาลดน้อย นี่โดนจังๆโดนไปอีกทีโอ้โหไม่โดนครับเฮ้ยเฮ้ยหนีไปไหนอ่ะเฮ้ย ตามครับจังหวะนี้ โอ้โหเขาหนีอ่ะเขาไม่สู้แล้วอ่ะ ทุบพื้นโอ้โหไม่โดน โอเคปล่อยเขาไปเถอะ เอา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 มาดิ ทุบครับนี่เจ็บเจ็บ ช็อตโอ้ยไม่โดนครับ เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยสองคนเหรอ บ้าหรือเปล่า คนเดียวผมก็จะตายอยู่แล้วว่าสองคน หนีเลยครับรออะไรครับ โอ้โหตามซะด้วยนี่โดนไปดิโดนไปดิครึ่งหลอด โอ้โหโอ้โหเฮ้ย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 จะตายเฮ้ย เฮ้ยใจะเย็นใจะเย็นเฮ้ย เฮ้ยไปละจ้า ไปละจ้าพุ่งครับ เออ แตก โอเคครับคลิปนี้เอาไว้แค่นี้ก่อนแล้วกันเนาะ ผมอยาก พี วี พี เก่งๆอ่ะเดี๋ยวผมมาฝึก ฝึกใหม่นะเออ กดไลค์ให้ด้วยนะครับเจอกันคลิปหน้าครับผมบ๊ายบาย